รสชาติจัดจ้านมาก สวัสดีจ้าทุกคนแม่นางกินแซ่บมาแล้วจ้าวันนี้แม่ได้หมึกยักษ์จ้าหมึกยักษ์ แม่กับอ่าไทเกอร์จ้าพากันไปตกปลาเนาะไปตกปลาแต่ว่าได้ปลาหมึกยักษ์มาหนึ่งตัว ตกได้จากเบ็ดจ้ะ โดยบังเอิญ ครั้งแรกเลยจ้าที่ตกได้ปลาหมึกยักษ์แล้วก็วันนี้แม่มีตำซั่วจ้ามีผักสลัดนิดหน่อยจ้ะมามาทุกคนมาแซ่บๆกับแม่เด้อ อืมเปรี้ยวปาก วันนี้ตำไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่จ้าลูกชายกินด้วย ลูกชายกินไปแล้วนะคะ ปลาหมึกยักษ์เนี่ย แต่ว่าลูกชายไม่ชอบ มันเหนียวว่าทุกคน มันเหนียวตรงหนังมันอะไม่จะทำยังไงดี มีใครบอกวิธี ทำหมึกยักษ์ไม่ให้มันเหนียวบ้าง แม่เอาไปล้างน้ำเกลือ สามสี่รอบให้เมือกมันออกก่อน แม่เอาไปแช่ น้ำส้มสายชูจ้ะ แล้วค่อยเอามาต้ม แม่ก็ยังกินไม่ได้ เอามาโชว์แล้วกัน เอามาโชว์ทุกคนแล้วกัน มันเหนียวอ่ะ มันกินไม่ได้ อืม ตำซั่วแซ่บ กินตำซั่วดีกว่า สีสันไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่แต่ว่า รสชาติจัดจ้านมาก ช่วงนี้หน้าหนาวออสเตรเลียจ้ะ หกโมงครึ่ง เริ่มมืดแล้วจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วง ไป ใครมีวิธี ทำปลาหมึกยักษ์ให้แม่เหนียว บอกแม่หน่อย มันเหนียวอ่ะมันเหนียวตรงหนังมันอ่ะแม่จะทำยังไงดี ใครมีวิธีแนะนำแม่หน่อยจ้าแม่อยากกินอ่ะแต่ว่ามันเหนียวอ่ะ แม่ลองหลายรอบแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังเหนียวเหมือนเดิม เห็นคนอื่นกินนะแม่อยากกินอ่ะ ทำไมคนอื่นเขาทำไม่เหนียวทำไมแม่ทำเหนียว บอกวิธีหน่อยนะคะใครที่ทำเป็น โอเค อิ่มแล้วจ้าทุกคนตำซั่วเผ็ดๆแซ่บๆจ้ากับแม่คือเก่าจ้า หมึกยักษ์เอามาโชว์เฉยๆจ้ามันเหนียว วันนี้แม่นางกินแซ่บต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย